เจ็ดเหตุผลที่ไม่ว่ากี่ปีกี่ปีผ่านไปนะคะ ชีวิตของคุณก็ยังเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงไปไหน ย่ำอยู่กับที่ค่ะ หนิงก็เคยเป็นคนหนึ่งเหมือนกันค่ะ ที่ไม่ว่ากี่ปีผ่านไปนะคะ จนอายุเกือบ สามสิบ แล้วชีวิตก็ยังเหมือนเดิม แต่ชีวิตหนิงเริ่มดีขึ้นได้ก็ต่อเมื่อหนิงเริ่มเปลี่ยนความคิดค่ะ หนิงเริ่มที่จะเรียนรู้ เรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยรู้ ความเป็นอยู่ของคุณทุกวันนี้เนี่ยมันจะแก้ไขไม่ได้ด้วยความคิดระดับเดิมๆ มันจะแก้ไขได้ก็ต่อเมื่อคุณทำสิ่งใหม่ คุณคิดสิ่งใหม่ เพราะผลลัพธ์ตอนนี้ก็คือความคิดเก่าๆที่คุณเคยคิด ดังนั้นถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น คุณต้องเริ่มเปลี่ยนที่ความคิด คุณต้องเริ่มที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้ค่ะ เจ็ดเหตุผลไม่ว่ากี่ปีผ่านไป ชีวิตของคุณก็ยังย่ำอยู่กับที่ ข้อที่หนึ่งค่ะ คุณไม่จริงจังกับชีวิตของคุณ และคุณไม่จริงจังกับตัวคุณเองค่ะ คำว่าจริงจังในที่นี้เนี่ยนะคะ มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเครียด เราต้องหน้านิ่วคิ้วขมวด ไม่ใช่ค่ะ แต่มันหมายความว่าคุณต้องจริงจังในการที่จะพัฒนาตัวเอง คุณต้องเลือกสิ่งที่มันจะทำให้ชีวิตคุณก้าวหน้า คือหลายคนเนี่ยไม่กล้าเลือกค่ะ คุณใช้ชีวิตตามกรอบตั้งแต่เด็กจนโตเรื่อยๆ คุณตื่นมาแต่งตัวไปทำงาน รถติด ทำงานทั้งวัน กลับบ้านไปรับลูก เข้ามาทำกับข้าวนอน ตื่นมาไปทำงานใหม่ มันเป็นวงจรแบบนี้ แล้วชีวิตของคุณก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย นานวันเข้าไปไงคะ หนี้เพิ่มพูน ชีวิตแย่ลง รายจ่ายเพิ่มมากขึ้น ซื้อบ้านซื้อรถเพิ่มขึ้น แต่ชีวิตไม่ได้ดีขึ้นเลย ทำงานหนักกว่าเดิม ทำงานเยอะกว่าเดิม เหนื่อยกว่าเดิม เพราะคุณไม่มีเวลาที่จะเลือกสิ่งใหม่ๆ ให้กับชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณเลือกที่จะทำในวันนี้นะคะ มันก็คือตัวคุณที่จะกลายเป็นคนใหม่ในวันหน้า ในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมค่ะ ข้อสองค่ะ คุณมัวแต่หวังว่าความโชคดีเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ แทนที่คุณจะสร้างโชคขึ้นมาเอง คุณหลายคนนะคะ เรียนกฎแห่งแรงดึงดูดใช่ไหมคะ คุณก็ส่งความคิดบวก ส่งความคิดดีๆ ส่งความรู้สึกไปสู่จักรวาล ไปสู่ universe แต่ปัญหาคือคุณไม่ลงมือทำ วันๆเนี่ยส่งแต่ความรู้สึกดีๆออกไป แต่ไม่เคยลงมือทำอะไรเลย ไม่เคยมีแผนการที่ชัดเจนไปสู่เป้าหมายเลย เป้าหมายที่ไร้แผนการ ไร้การลงมือทำเนี่ยมันเป็นเพียงความเพ้อฝันค่ะคือหลายคนเนี่ยหวังแต่ว่าจะโชคดีจะถูกลอตเตอรี่ ไปบนบานศาลกล่าวขอให้ตัวเองมีโชคมีลาภอะไรก็แล้วแต่ เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ก็แล้วไปหาหมอดูก็แล้ว หนิงต้องบอกก่อนนะคะว่าหนิงไม่ได้มีปัญหาในเรื่องความเชื่อของคุณค่ะคุณจะเชื่ออะไรก็แล้วแต่แต่อย่าลืมว่าคุณอย่าลืมอยู่บนโลกแห่งความจริงค่ะโลกแห่งความจริงก็คือคุณไม่สามารถไปขอแล้วคุณนั่งอยู่แล้วผลลัพธ์มันจะตกใส่หัวเราเราต้องสร้างโอกาสมันขึ้นมาเองโอกาสเนี่ยจะเข้ามาหาคนที่เตรียมพร้อมเท่านั้นค่ะสมมุติวันนี้โอกาสเข้ามาโอกาสเนี่ยมันอยู่ระดับสิบแต่ตัวคุณเป็นไงคะตัวคุณเนี่ยพัฒนาตัวเองแค่ระดับหนึ่งระดับสองคุณไม่สามารถคว้าโอกาสนั้นได้ถ้าโอกาสนั้นบอกว่าอย่างน้อยต้องมีทักษะมีความสามารถระดับที่ห้าคุณถึงจะคู่ควรแล้วก็ไปต่อกับโอกาสนั้นได้แต่วันนี้คุณไม่เตรียมตัวอะไรเลยค่ะคุณไม่ทำอะไรเลยไม่พัฒนาตัวเองไม่ทำอะไรเลยพอโอกาสเข้ามาโอกาสก็ได้แค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเพราะความสามารถทักษะของคุณมันไม่คู่ควรกับโอกาสนั้นค่ะดังนั้นวันนี้เริ่มพัฒนาตัวเองได้แล้วค่ะเริ่มสร้างโชคขึ้นมาด้วยตัวคุณเองค่ะข้อสามค่ะคุณรู้สึกผิดถ้าคุณต้องรวยขึ้นถ้าคุณต้องประสบความสำเร็จมากขึ้นมันมีความเชื่อนะคะที่มันฝังคุณมันขังคุณไว้ไม่ให้คุณรวยมากขึ้นเนี่ยเพราะคุณมีความเชื่อที่ว่าถ้าคุณทะเยอทะยานอยากประสบความสำเร็จเนี่ยคุณจะโดนคนอื่นมองว่าคุณเนี่ยคิดเกินตัวคุณเนี่ยโอเวอร์ความเชื่อพวกนี้มันทำให้คุณไม่กล้าที่จะลงมือทำเพราะคุณกลัวเขาจะคิดว่าคุณเนี่ยมักใหญ่ใฝ่สูงทะเยอทะยานและคุณก็มีความเชื่อที่ว่าถ้าวันนี้ถ้าคุณชนะและก็ต้องมีคนแพ้คุณรู้สึกไม่ดีที่จะต้องเห็นคนอื่นแพ้วันนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องแข่งขันกันค่ะแต่เราเปลี่ยนจากการแข่งขันมาเป็นการแบ่งปันค่ะวันนี้เราสำเร็จได้เราก็สามารถแบ่งปันช่วยเหลือให้ผู้อื่นสำเร็จได้เหมือนกันค่ะ โลกใบนี้มันอุดมสมบูรณ์มันเหลือเฟือค่ะคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณสำเร็จแล้วคนอื่นเขาจะไม่สำเร็จลองคิดดูนะคะวันนี้ ถ้าแม้กระทั่งตัวคุณเองเนี่ยยังยากจนยังขัดสนอยู่ถามว่าแล้วตัวคุณจะช่วยเหลือคนอื่นได้ยังไงคะจงรวยมากขึ้นจงประสบความสำเร็จมากขึ้นจงเก่งขึ้นจงช่วยเหลือผู้คนมากขึ้นจง Impact ผู้คนให้มากขึ้นข้อสี่ค่ะคุณแยกไม่ออกค่ะระหว่างคำแนะนำไหนที่คุณควรฟังและคำแนะนำไหนที่คุณไม่ควรฟัง ยิ่งสังคมไทยนะคะเรามีความเชื่อที่ว่าเราต้องเชื่อผู้หลักผู้ใหญ่ เราต้องเชื่อคนที่เขาบอกว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนถูกไหมคะหนิงไม่ได้มีปัญหากับการเชื่อฟังพ่อแม่หรือว่าเชื่อฟังผู้ใหญ่นะคะแต่คำแนะนำที่ไม่ว่าเป็นพ่อแม่เราหรือว่าปู่ย่าตายายเนี่ยเขาแนะนำเราจากประสบการณ์ของเขาค่ะถามว่าความเป็นอยู่ชีวิตของพ่อแม่เราหรือว่าปู่ย่าตายายเราเนี่ยเขาประสบความสำเร็จไหม ท่านดูแลเราเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ แต่ในเรื่องของการประสบความสำเร็จในเรื่องธุรกิจในเรื่องการเงิน ท่านอาจไม่สามารถแนะนำเราได้ เพราะท่านไม่เคยทำ ไม่ใช่ความผิดของพ่อแม่ ไม่ใช่ความผิดของใครทั้งนั้นค่ะ แต่มันคือความรับผิดชอบของตัวเรา ไปหาศึกษาหาความรู้เอง ไปหา mentor สร้างชีวิตของตัวเองค่ะ คือหลายคนเนี่ยจะยังติดกรอบว่าก็เกิดมาในครอบครัวยากจนไม่มีโอกาส คุณโทษโรงเรียน คุณโทษพ่อแม่ คุณโทษใครก็ได้ แต่คุณไม่เคยรับผิดชอบตัวคุณเองเลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้เนี่ยมันเกิดจากตัวคุณล้วนๆค่ะ วันนี้เราเลือกเกิดไม่ได้ที่เราเกิดมาจน ที่เราเกิดมาแล้วเรามีโอกาสน้อย แต่เราเลือกที่จะประสบความสำเร็จได้ สิ่งนี้คนที่รับผิดชอบชีวิตตัวเองเท่านั้นที่จะทำได้ เวลาที่เขาแนะนำคุณ เวลาที่เขาเตือนคุณว่าอย่าทำเลย แกทำไม่ได้หรอก มันไม่สำเร็จหรอก จริงๆแล้ว เขาไม่ได้บอกว่าคุณจะทำไม่ได้ค่ะ แต่เขากำลังพูดถึงตัวเขาว่าถ้าเป็นเขาอ่ะ เขาทำไม่ได้หรอก ดังนั้นวันนี้เราต้องมีสติปัญญาในการแยกแยะว่าคำแนะนำไหนที่เราควรจะฟัง และคำแนะนำไหนที่เราก็ฟังเหมือนกันค่ะ แต่เราเลือกที่จะเดินไปตามเส้นทางของเรา ข้อห้าค่ะ คุณรับมือกับการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เราไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ภายนอกได้ เราไม่สามารถควบคุมคำพูดความคิดคนอื่นที่มีต่อเราได้ แต่เราสามารถควบคุมท่าทีของเราที่จะตอบโต้ได้ เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์โลกได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราเปลี่ยนได้ค่ะ นั่นก็คือเริ่มเปลี่ยนแปลงที่ตัวเรา ชีวิตของเราเนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเริ่มเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราค่ะ ถ้าวันนี้ชีวิตคุณยังสามารถเล่น Facebook ได้ ยังสามารถเล่น TikTok ได้ แสดงว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันยังดีอยู่ มันยังมีโอกาสเหลือเฟือเลยค่ะ มีมากมายหลายแห่งในโลกใบนี้นะคะ ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีแม้กระทั่งอาหาร มีเพียงนิดเดียวเท่านั้น นั่นคือคนที่เขาไม่มีโอกาสจริงๆ แต่ถามว่าวันนี้เรายังมีอินเทอร์เน็ตใช้ เรายังมีข้าวกิน เรายังมีโทรศัพท์ใช้ ถึงแม้มันไม่ใช่รุ่นที่แพงที่สุด คุณมีโอกาสมากมายหลายเท่ากว่าคนอื่นที่เขาไม่มีโอกาสจริงๆในโลกใบนี้ ข้อหกค่ะ คุณไม่กล้าที่จะปฏิเสธ คือหลายคนนะคะ ตอบตกลงทุกอย่างค่ะ ไม่กล้าที่จะปฏิเสธ แม้ในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ วันนี้ค่ะ ถ้าคุณไม่กล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่คุณไม่ชอบ แสดงว่าคุณกำลังปฏิเสธในสิ่งที่คุณชอบค่ะ ถ้าวันนี้คุณคือคนที่ say yes ให้กับทุกสิ่งทุกอย่างเลย แม้กระทั่งสิ่งที่คุณไม่ชอบที่จะทำก็ตาม แสดงว่าคุณ say no ให้กับตัวคุณเองค่ะ ข้อเจ็ดค่ะ คุณไม่กล้าที่จะปล่อยคนบางคนออกไปจากชีวิตคุณค่ะ คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่มีเป้าหมายเหมือนกันกับเรา ไม่ใช่ทุกคนที่มีความฝันเหมือนกันกับเรา ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยมีความเชื่อมีความชอบที่แตกต่างกันไป เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว คุณต้องยอมรับให้ได้ค่ะว่าสิ่งไหนที่คุณจะปล่อย คนไหนที่คุณควรจะปล่อยออกไปจากชีวิตของคุณ ไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเรา เขาจะก้าวเดินไปกับคุณจนถึงจุดหมายปลายทางที่คุณอยากไปค่ะ บางคนเข้ามาเปรียบเสมือนนักท่องเที่ยวผ่านมาแล้วก็ผ่านไป คนบางคนเข้ามาในชีวิตเราเพื่อเป็นประสบการณ์สอนเรา คนบางคนเข้ามาในชีวิตเราเพื่อให้เราจำว่าคนแบบไหนที่เราอยากเป็น คนแบบไหนที่เราไม่อยากเป็น ดังนั้นวันนี้อย่ากลัวที่จะปล่อยคนบางคนออกไปจากชีวิตของคุณค่ะ เพื่อคุณจะได้ก้าวต่อไป เพื่อคุณจะได้ move on เพื่อคุณจะได้ก้าวไปข้างหน้า เพื่อคุณจะได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากใช้ค่ะ วิดีโอจบแล้วนะคะ อย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ออกไปให้มากที่สุดนะคะ เพื่อคนที่เขากำลังรอคอยการช่วยเหลือ เขาจะได้ตื่นรู้ คำพูดเพียงประโยคประโยคนึงเนี่ย มันอาจจะสามารถเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งไปได้ตลอดกาล เหมือนที่มันเคยเปลี่ยนชีวิตหนิงไปแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ Ning Chitlada ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ